สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามาเด้อจ้าเด้อมาเด้อ Bonjour mes amis français <laughs> เรียก manger <laughs> Comme d'habitude มาพี่น้อง ตำแตงใส่กุ้งลวก สลัดกลมๆ avec crevettes cuites <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีอันเนื้อไก่ยังจังน้อยก็มาโรยใส่กันจ้ะมาเด้อมาเด้อแซ่บๆอ่านก่อนแกงน้อยก็ยังอยู่ กินผู้เดียวบ่เบิดง่ายพี่น้องเอ้ย ผักมาเป็นถาด <laughs> ไปตลาดนัดมาได้บักแลดีดมาความพุ่น แลดีดสดๆผักกันสีกันงามๆพี่น้องเอ้ยผักสีกระถอ่อนเมื่อเส้นเมื่อเช้านี่ก็ไปเอาเมาส์อีกละ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆกินข้าวสวยบวกข้าวเหนียวพี่น้องจ๋าข้าวเหนียวยังอยู่ ข้าวเหนียวยังอยู่หน่อยนึงก็เลยอุ่นใส่กัน มาใส่ซ้อนเอาจ้ะ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ๋ย ยั่วๆเลยนะคะ คักปัญญัง เมื่อใดก็หาแต่เขากินบ้วนกับมันหูไป <laughs> แม่นบอกพวกเจ้าว่า ไม่อ้วนก็ให้มันรู้ไปพี่น้อง อืมมาเด้อมาเด้อคุณเอาเอาน้ำโรยก่อน แซ่บแซ่บคือเกากินผู้เดียวคือเกา หิมะเลยสิมะกระได <laughs> ช่วงนี้เห็นเขากินซุมือแล้วพี่น้อง ก่อนอื่นก็ ฝาก กดไลค์กด subscribe ให้พี่น้องเด้อ อืม อืมอ่ะแซ่บอืมแซ่บ ชมตามสบายค่ะ อืม ชอบ อืม โอเค ยอดงามๆ เที่ยงแล้ว วันนี้วันศุกร์ไปตลาดนัดพี่น้อง อาจจะลงคลิปช้านะคะ เพราะว่า มีคลิปอยู่ในสต็อก ส้มป่ะ อืม ได้ดิ ใบก็กินได้พี่น้อง อืมจับ จับอีกคือเก่า อืม จำปลาก่อนนะ อืม น้ำปลา หอมที่ที่ดี อืม เอาเห็ดก่อน อืม น้ำใหม่พี่น้อง อืม กับ ยกโปรทำไก่ที่เรา กินกันก็แซ่บพี่น้องเลย กุ้งตัวนี้เนี่ย จะผ่าเอา กุ้งตัวใหญ่ ต้องผ่าครึ่งพี่น้อง กุ้งมันตัวใหญ่มาก อืม ผักชีของของมักพี่น้อง ของแซ่บ ไปเห็นก็ซื้อมา เมื่อวันไหนวะ เมื่อวันนั้นอาทิตย์ก็หันกับซื้อมาสองกำก็บ่แม่น บ่แม่นวันพุธบ่ได้เออวันพุธวันพุธซื้อมาสองกำเมื่อนี้ไปซื้อมาอีกสามกำแล้วพี่น้อง มักกิน ช่วงนี้หนาหนาว ผักชีเมืองนอกเขาปลูกนี่มันปลูกมาจากประเทศสเปนพี่น้อง เขาส่งนำเข้า คนปลูกเขาอยู่ที่สเปนจ้ะ เป็นผักนำเข้า ทั้งสเปนที่อากาศดีคือบ้านเขาพี่น้องปลูกผักไง อืม ครับ มันนี่อากาศฝรั่งเศสหนาวพี่น้อง แดดดีหนาว ร้านก็หนาว เย็น อืม อืม ครับ น้ำปุดๆดีดี แกงหน่อไม้ หัว เอาละพี่น้องจ๋าเอา ขี้ข้านเฮ็ดคลิปยาวซ้ำนี่แหละ เพราะมีแหง <laughs> โอเคขอบคุณทุกการติดตามรับชมจนจบนะคะพี่น้องฝากเบิ่งโฆษณาให้นำเลยเด้อไปแล้วบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบาย สิกินต่อไปแซ่บๆบ๊ายบาย